สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแปลงเสื้อเก่านะคะ ให้มาเป็นเสื้อใหม่ใส่ไว้เล่นสงกรานต์นะคะ หรือว่าใส่เที่ยวก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำเสื้อมัดย้อม จากสีผสมอาหารอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็จะมีเสื้อเก่านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้สีขาวนะคะ นี่แล้วก็มีสีผสมอาหารนะคะ สีนี่เลือกใช้สีตามชอบเลยนะคะ แล้วก็มีหนังยาง ถุงมือ ตรงนี้น้ำนะคะ เพื่อเราจะมาผสมสีนะคะ แล้วก็เป็นน้ำร้อนนะคะ จะมาผสมในน้ำเย็น แล้วก็จะได้ทำให้สีเนี่ยละลายง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือใส่ถุงมือก่อนนะคะ นี่ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ใส่ถุงมือ นี่เรียบร้อยค่ะ พร้อมแล้วไปเลย ก่อนอื่นนี่นะคะ ขวดของเรามองเห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวใช้ฉากนิดนึง นี่ด้านนี้ด้านนี้ นี่นะคะ ขวดของเราขวด DIY นะคะ ที่เราจะมาผสมสีก็คือใช้ขวดน้ำดื่มที่เราใช้แล้ว ตรงปลายนี่ก็คือใช้หลอดนมนะคะ นี่ง่ายๆเลยค่ะ เจาะรู มองเห็นไหมคะ เจาะรู แล้วก็ใช้หลอดเสียบเข้าไป เผื่อใครที่ไม่มีขวดบีบนะคะ ก็สามารถดัดแปลงแบบนี้ก็ได้ มาเริ่มกันเลย ผสมน้ำร้อนนิดนึง พอยังคะ อุ่นได้ที่ละ พอแล้ว ใช้สีผสมลงไปเลยนะคะ นี่ ปิดฝา เขย่านิดนึง สีเริ่มมาแล้วค่ะ ใส่เลยนะคะ นี่ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะทำไม่เยอะ เผื่อใครที่จะทำเยอะก็ใช้สีเพิ่มอีกได้นะคะ ได้ละหนึ่งสีนะคะ สีม่วงนะคะ นี่สีม่วง สอง นี่นะคะสำหรับสีที่เราทำการผสมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำเสื้อเลยค่ะ จะเอาลายยังไงดี นี่นะคะ ทำให้เรียบๆก่อน จัดระเบียบเสื้อนิดนึง นี่จะทำให้ลูกสาวนะคะ เสื้อเก่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะ พับครึ่ง นี่นะคะ ก็หนังยาง อันนี้แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ลองดีไซน์ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาหยดสีเลยค่ะ ลองดูนะคะ ว่าจะออกมาสวยไหม สีอะไรก่อนดี สีแดงแล้วกันเนาะ หยดสีเลย สีเขียวเลย ลวดลายที่มันจะออกมานี่แล้วแต่เราหยดสีเลยนะคะ ต่อไปสีเหลือง โอ้โห เราไม่ได้เป็นมืออาชีพนะคะ อาจจะเลอะๆหน่อย นี่นะคะ โอ้เลอะหมดเลยค่ะ ยอดเยี่ยม สุดยอดไปเลย ใส่สีเขียวอีกนิดนึง นี่สี เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแกะดูค่ะ มาดูกันเป็นยังไงบ้างคะ ยังเหลืออยู่ เรียบร้อยแล้วค่ะว้าวสีสวยใช้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้ไหมคะ นี่โหสีสันสวยงามมากเลยค่ะนี่นะคะลองนำไปทำกันดูนะคะนี่สีก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างเอาไปซักนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ใครที่อยากได้ลวดลายสวยๆก็ลองทำกันดูได้นะคะนี่ค่ะ สวยเลยค่ะ